สวัสดีครับ วันนี้มาดูดวงของคนที่เกิดราศีกรกฎนะ ในเดือนมีนาคมปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นการอ่านดวงแบบกว้างๆในภาพรวมคนที่เกิดราศีกรกฎ คนที่อยากรู้ดวงส่วนตัวนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ description ข้างล่างนะครับ เพื่อรับดวงส่วนตัวนะครับ มีค่าดูแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะ ดูประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นการดูในภาพรวมดวงจอแล้วก็ถามคำถามเสี่ยงทายได้นะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดูจบรบกวนกดติดตามได้นะครับ หรือคอมเมนต์นะครับ เพื่อสร้าง engagement ให้เราหน่อยเนาะ คนที่เกิดราศีกรกฎนะครับ เป็นไพ่ Knight of Cups เนี่ย ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นช่วงของการได้รับข่าว นะ ข่าวที่รอคอย หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่เดินทางก็ได้เช่นกัน ในภาพรวมเนี่ยจะว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ มี emotional หมายถึงว่าจะทำอะไรแล้วแต่นะครับ มันจะเอา feel ตามหัวใจตามความรู้สึกซะมากกว่า มันเป็นช่วงที่คุณนั้นอาจจะได้เจอลักษณะคนที่เป็นเหมือน Knight ถือถ้วยนะครับ คนจากแดนไกล คนหน้าตาหล่อ คนหน้าตาดีก็ได้เช่นกันนะครับ หรือคนที่มีความโรแมนติก เนาะ คนที่ ที่อาจจะเป็นเพื่อนคอยปรึกษาหารือได้นะครับ เนาะ ก็อาจจะมีการ สัญญาเรื่องของหนี้สินเงินทองก็ได้นะ บางคนเนาะ หรือการไปทวง ทวงหนี้ทวงอะไรก็ได้เช่นกันที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่า ชีวิตจะมีความหวังขึ้นมานะครับ ไพ่แบบนี้ขึ้นมา คือชีวิตจะมีความหวังขึ้นอะไรขึ้น หรือการได้เจอเหตุการณ์ใหม่ๆก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่ในรูปการเนี่ยคือคนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงเวลานี้มักจะเอา feeling เข้าว่าซะมากกว่านะครับ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยคนที่เกิดราศีกรกฎไม่ว่าเดือนนี้จะยังไงนะครับ คุณมักจะใช้ตรรกะหัวใจมากกว่าตรรกะเหตุและผล The Lover ขึ้นมานะ บางคนเนี่ยเป็นช่วงของการที่คุณเข้าสังคม คุณเข้าหาคนก็ได้ เรื่องของตัวเลือกการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้เช่นกัน จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักก็ได้ แต่สัญญาณของความรักก็เรียกว่าอาจจะมีมิตรภาพที่เข้ามาของคนที่เฮ้ยเราถูกชะตาเราคลิกอะแต่ อาจจะเป็นในเชิงคนคุยซะมากกว่า คราวนี้สถานการณ์รอบข้างเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเองก็อาจจะเป็นลักษณะชิลๆนะครับ สภาวะใจ อยากชิล อยากทำอะไรที่แบบเบาๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเรื่อยๆเปื่อยๆนะ แต่ว่า ดูจากไพ่อะ มันเป็นช่วงที่บอกว่าในอนาคตอันใกล้ ภาระงานภาระหน้าที่หรือชีวิตเนี่ยมันหนักมันเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เนาะในใจคุณน่ะเป็นลักษณะ เฟลคิดถึงกับอดีตก็ได้นะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาบางทีคุณอาจจะคิดถึงอะไรที่มันผ่านไปแล้ว หรือผิดหวังกับโชคชะตาที่เกิดขึ้น คุณต้องลุยอ่ะบางทีเหมือนอย่าไปก้มหน้ารับกรรมต้องลุยเนี่ย ต้องสู้ต้องฮึดเนาะดวงบอกว่าต้องฮึดนะ ไม่ง่าย บางทีการคิดถึงกับคนที่อยู่แดนไกล คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางคิดถึงการท่องเที่ยวคิดถึงรถรถยนต์ยานพาหนะอะไรได้หมดเลยหรือบางทีใฝ่ฝันอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ยไปไม่ได้เนาะ มีเกณฑ์มองในเรื่องของรถ เรื่องของการเดินทางเรื่องของ อ่าเรื่องของคนที่เป็นอยู่แดนไกลคนราศีธาตุลมหรือในมุมนึงคือการที่คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกผิดหวังกับตัวเองน้อยใจกับตัวเองน้อยใจกับโชคชะตา ที่ผ่านมาคุณมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของโทรศัพท์เรื่องของคอมพิวเตอร์ นะการติดต่อที่อาจจะยังติดๆขัดๆอยู่ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เช่นกันหรือในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะ เอ่อ เป็นช่วงที่หลายๆคนน่ะ มีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องที่มันเกิดขึ้นกระทันหันในมุมหนึ่งคือการที่อาจจะเป็นพื้นฐานดวงก็ได้ที่หลายๆคนมักจะ ยังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตยังเลือกที่จะ ขออยู่นิ่งๆไปก่อน ยังไม่ อยากจะไปทางใดทางหนึ่งที่มันชัดเจนอะอยากจะดูทรงๆสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่รู้ว่าจะยังไง แล้วก็ยังไม่อยากจะ ตัดสินใจอะไรทันทีณตอนนี้ขอดูเหตุการณ์ดูสภาวะการไปก่อนไม่ว่าจะเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้อาจจะเป็นฟีลของคนที่เกิดราศีกรกฎนะในช่วงเวลานี้ได้เช่นกัน อนาคตจะเป็นเรื่องของการเดินทางเรื่องของสถานการณ์ที่จะต้องคอยตามติดคอยเฝ้าระวัง นะการลงมือทำอะไรบางอย่างมันจะต้องแบบว่าปล่อยไม่ได้อะเออต้องคอยตามคอยดูบางทีเกี่ยวกับการ ต้องตามตื้อ หรือคอยควบคุมสถานการณ์ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่า เหนื่อย ไม่ง่าย ภาวะเหนื่อยภาวะต้องสู้นะรวมไปถึงการเดินทางการเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับไพ่บอกว่า ชาวราศีกรกฎต้องเดินหน้าต่อ ดวงบอกเดินหน้าต่อ ดวงบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณเนี่ย หันไปมองกลับไม่ work นะครับเพราะมีไพ่ห้าถ้วยแบบเนี้ยคือหันไปมองข้างหลังไม่ได้ หันไปมองปุ๊บเกิดอารมณ์ปั๊บมุ่งไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า มองหาตัวช่วยมองหาคนช่วยเหลือ หยิบยื่นโอกาสหรือเขาจะหยิบยื่นโอกาสให้กับเราก็ได้เช่นกันเป็นช่วงที่เรียกว่าไม่ง่ายนะไม่ง่ายต้องฝ่าฟันปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะ คนในบ้าน ปวดหลังหลังค่อมก็มีหรือบางคนปวดหลังปวดกระดูกนะครับหรือสถานการณ์ในบ้าน ต้องดูแลคนเยอะภาระรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ นะในบ้านเนาะ หรือบางคนไปอยู่กับสถานที่ต้องดูแลคนเยอะนะ ลูกน้องบริวารบางครั้งติดต่อยาก อืมลูกน้องบริวารบุตรหลานติดต่อยากอะไรประมาณในช่วงเวลานี้ได้เช่นกัน สถานการณ์การงานจะบอกว่าไพ่บอกเลยว่า ยังเป็นภาวะที่มีปัญหาเรื่องของเอกสาร คำพูดที่จุกจิก ความจุกจิกจู้จี้ที่ทำงานมากวนใจอยู่เสมอ งานหนักงานเหนื่อยภาระงานเยอะ เนาะเรื่องของการ ที่หลายๆคนเจอเพื่อนที่ทำงานเข้าสังคมที่ทำงานก็ได้เช่นกัน หรือการเจอมิตรภาพในที่ทำงานหรือบางทีจะเป็นเรื่องของการถูกตัดสินอะไรบางอย่างในช่วงเวลาเนี่ยนะเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการงานหรือถูกเรียกเข้าไปคุย ก็ได้เช่นกันนะครับเรื่องของการงานทำธุรกิจค้าขายอยู่ยังบอกว่า พอไปได้เรียกว่าพอเสมอตัวยังไม่โดดเด่น เนาะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่โดดเด่นกับการมีคู่ค้าคู่สัญญามากกว่า แต่ว่า ในมุมนึงคือการต้องเลือกอะนะในเรื่องของการค้าขายธุรกิจไม่ค่อยเด่น ต้องระวังมีความรอบคอบหน่อยนะครับทำธุรกิจค้าขายในช่วงเวลานี้ต้องรอบคอบ ต้องรอบคอบอยู่ นะบางทีเหนื่อยเหนื่อยกับการค้าขายเหนื่อยกับการลงทุนลงแรงประมาณเนี่ยแล้วมันลงแรงลงใจไปมันยังไม่คุ้มกับที่เราเหนื่อย ส่วนเรื่องของการเงินจะบอกว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเรียกว่าพอที่จะ อยู่ตัวทรงตัวอยู่นะแต่ว่าในมุมนึงก็คืออาจจะด้วยรายจ่ายเยอะนะบางคนเงินเข้ามาไม่เยอะมันนิ่งนะบางคนเงินนิ่งๆ ไพ่บอกว่าต้องสู้อ่ะเออต้องคอยประคับประคองตัวเองไปก่อนในช่วงเวลานี้นะครับ เรื่องของความรักจะบอกว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย ไพ่ความรักคนรักออกไปเชิงออกถ้าคนโสดดีกว่าออกไปเชิงคนคุยไอ้ที่เข้ามาก็ไม่เก็ตไม่คลิกเท่าไหร่นะเป็นคนคุยคุยซะมากกว่า นะหรืออาจจะมีเกณฑ์ต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือเกณฑ์ที่จะต้องรับใครสักคนเข้ามาแม้จะไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ ถ้าคนมีแฟนก็เบื่อเบื่อเนาะ หรือความรักเป็นเรื่องตัวเลือกก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกแต่คิดว่ามีแฟนก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆกับเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ ไพ่ Wheel of Fortune บอกว่าเนี่ยโชคชะตาเนี่ยมันกำลังมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาบางคนได้เจอแฟนเก่าเพื่อนเก่าก็ได้เช่นกัน นะหรือเป็นช่วงของการที่ต้องระวังในเรื่องของเวรกรรมกงกรรมกงเกวียนกำลัง วิ่ง เข้าหาคุณนะเออคุณอยู่ในช่วงของกงล้อของโชคชะตาอยู่มันเป็นได้ทั้งดีและก็ไม่ดีในในทางเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ กรรมที่ใครทำกรรมดีก็ดีไปกรรมไม่ดีก็ต้องเหนื่อยหน่อยต้องสู้หน่อยเนาะแล้วก็คนที่เกิดราศีกรกฎไพ่เจ้าชะตาเนี่ยเป็นไพ่ใหญ่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ นะจะบอกว่าเป็นดวงในเดือนมีนาคมเป็นดวงที่มีการพลิกผัน เปลี่ยนแปลงพลิกผันหรือมี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ค่อนข้างมีความสำคัญหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแบบมีนัยยะให้กับคนราศีกรกฎค่อนข้างเป็นไปได้ นะครับทั้งเรื่องของเวรกรรมโชคชะตาที่กำลังเป็นบททดสอบให้กับคุณ เนาะเพราะคุณมีทั้ง Justice ทั้ง Wheel of Fortune เนี่ยเป็นช่วงของการที่โชคชะตากำลัง อ่าพิจารณาอยู่ เนาะไพ่ Strength กับไพ่ The Chariot ก็เป็นไพ่ที่บอกว่าเออมันเหนื่อยนะแต่ว่าเป็นไพ่คู่หญิงชายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคู่ที่เข้ามาเป็นคู่แข่งก็ได้หรือเป็นคู่ชีวิตก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่ทั้งคู่แข่งและคู่ชีวิตเป็นในตัวก็ได้เช่นกัน เนาะแล้วก็ The Lover เข้ามาเป็นเรื่องของตัวเลือกก็ได้เช่นกันนะครับในช่วงเวลานี้ แนะนำว่าถ้ามีโอกาสคนที่เกิดราศีกรกฎทำบุญด้วยของคู่นะครับแล้วก็ทำบุญด้วยการเดินทางไปทำบุญทำบุญเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ ทำบุญกับขอทานบริจาคทานนะครับในช่วงเวลานี้ ถามว่าที่ต้องระวังคือปวดหลังปวดเมื่อยเนาะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับฟัน นะมีโอกาสเกี่ยวกับโรคทางฟันก็ได้ไปหาหมอฟันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับคนที่เกิดราศีกรกฎคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับอันนี้เป็นการดูภาพมุมกว้างนะครับอันไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปยึดติดเนาะฟังเป็นแนวทางนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ